เรากลับมาชมไฮไลท์ การแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟซี ที่สนามเขาพองสเตเดียม เริ่มการแข่งขันครับชัยนาทก็ฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ แล้วก็โยนยาวเลยครับ แล้วก็เกือบได้ประตูนะครับ จากการมง พุ่งมงนะครับไปชนเสา ดูอีกครั้งครับ แล้วมาดูลูกที่ได้ประตูครับ ธนายุทธจิตบุตรครับมาเสียบเข้าไป สุพรรณบุรีนึกว่าเป็นลูกล้ำหน้านะครับแต่ว่าไม่ล้ำหน้าครับ ในนาทีที่สามสิบเจ็ดครับธนา ยุทธจิตบุตรครับทำประตูแรกให้กับชัยนาทครับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ ดูภาพช้าอีกทีครับ ลูกที่กระชอกเข้ามาครับเนี่ยไม่ล้ำนะครับ แล้วก็ นี่ไว้ แล้วลูกนี้ไปโดน ศีรษะด้วยนะครับ ศีรษะของลีจองชองครับลูกฉลับมานะครับนี่ดูภาพช้าครับเนี่ย ลีจองชองงงมานิดนึงนะครับนี่ครับ ฉลับมาครับ แล้วธนายุทธเสียบเข้าไปครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับชัยนาท ในครึ่งแรก ครึ่งหลังครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันครับสุพรรณยิงไกลครับว่าแต่ว่าออกไปครับ จากซูซ่าครับ ซูซ่าซิวาครับ ดูลูกช้าครับเล่น corner เร็วครับให้แล้วมาเอาครับแล้วใส่ครับ ผ่านเสาไกลไปนิดเดียวครับเกือบตีเสมอได้นี่ครับ ลูกมันฉลับแล้วนะครับ ผ่าน ก็ยังตีเสมอไม่ได้ครับ ซูซ่าบอกให้กองเชียร์เชียร์หน่อยครับ สุพรรณก็มีโอกาสครับหลังจากที่นำไปหนึ่งศูนย์ก็บุกหนักครับ โยนเข้ามาลูกนี้มาลูกตกดินนะครับ ดีว่าชัยพัฒน์ครับผู้รักษาประตูปัดไว้ได้ครับเนี่ยตกดินนะครับฉลับปัดทันนะครับ เกือบไปครับ ถ้าปฏิกิริยาไม่ดีนี่เรียบร้อยครับเนี่ยตกดินฉลับสูงขึ้นนะครับปัดออกทันครับ ก็ยังนำหนึ่งศูนย์ แล้วลูกนี้ครับ มีโอกาสส่องครับ แต่ ว่า ไม่เข้ากรอบนะครับชัยนาทมีโอกาสแล้วครับ จากการยิงของสลายุทธนะครับนี่ครับเข้าสูตรนะครับ ถึงเส้นแล้วหักกลับมาน่าแต่ว่ายิงออกไปครับ ค่อยๆวางให้อย่างดีเลยครับ โคจูขึ้นมานะครับ แล้วก็มาได้ประตูครับ จากการมงของ ซิวาครับ เดียโก้โอลิเวอร์ซิวาครับนาทีที่แปดสิบแปดครับ วิ่งมาเช็ดเสาแรกเข้าไปครับมามีถ่ายรูปอีกครับ นี่ครับมงเช็ดนะครับเสียบเสาไกลเลย จับไม่ดีนะครับ ก็นะสองศูนย์ครับ พอนำสองศูนย์นี่ หมดสิทธิ์เลยครับ มงเช็ดลูกนี้สวยมากครับ ผู้รักษาประตูปิยวัฒน์ถึงกับเสื้อปิดเลยนะครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับ ก็เป็นอันว่าชัยนาทเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไปได้ สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับวันนี้เวลาของการถ่ายทอดก็หมดลงแล้วครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ